ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพร้อมแล้วครับ
พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับ และในที่สุดนะครับเราก็เดินทางมาถึงเทปสุดท้ายของรายการพลพรรคนักปรุงปีที่ 5 ครับ และเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ของพลพรรคนักปรุงปีที่ 6 นี้นะครับ เราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกับกิจกรรม รวมพลคนรักพลพรรคนักปรุง ครั้งที่ 2 ตอนมาเก๊าชวนชิมพลชวนไปครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย ได้ร่วมกับทางรายการนะครับ ให้พลได้ควงแขนแฟนรายการนะครับ บินไปถึงมาเก๊าเพื่อทำความรู้จักและก็ลิ้มชิมรสอาหารในรูปแบบของมาเก๊ากันครับสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.polfoodmafia.com หรือว่า Facebook Fanpage ของทางรายการพลพรรคนักปรุงก็ได้ครับ และแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้รสชาติที่พลจะนำมาแบ่งปัน ก็จะเป็นรสแบบหมาเก๊าครับ เมนูในวันนี้หมาเก๊าชวนชิมครับ รสชาติแบบสไตล์จีนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่เราสามารถพบได้มากมายทั่วไปในมาเก๊านะครับ เราจะมาทำของหวานกันครับ ของหวานตัวนี้เนี่ยจะเป็นของหวานที่รับประทานกันอุ่นๆนะครับ ทานแล้วชื่นใจมากเลย เพราะมีส่วนประกอบรสชาติของขิงอยู่ในนั้นด้วย และเมนูนี้ก็คือพุดดิ้งนมตุ๋นครับ ละครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือนม ขิง และก็ตัวที่ทำให้เซตนะครับก็คือไข่ขาวครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ ปกติแล้วเวลาที่ผมทำขนมเนี่ยจะมีขนมเยอะมากเลยที่ใช้แต่ไข่แดง ดังนั้นเวลาที่แยกไข่ขาวไข่แดงนะครับ ผมก็จะเก็บไข่ขาวไว้อย่างเงี้ยครับ เก็บได้ประมาณ 3-4 วันนะฮะ แยกเอาไว้ได้เลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องมีโถผสมครับผมนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอานมเนี่ยไปตั้งไฟก่อนครับ ใส่หม้อนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับผม น้ำตาลนี่เราใช้ทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะฮะ ต้องบอกว่าในการต้มนมเนี่ยครับ หม้อที่เราใช้ต้มเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นหม้อสเตนเลสก็จะดีที่สุด ในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของไข่ขาว เดี๋ยวเราจะมาชั่งนะฮะ ชั่งไปเลยนะครับ 60 กรัม สำหรับตัวขิงนะครับ เราจะไม่ใช้เนื้อนะครับ เราจะใช้แต่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขูดขิงนะครับ อย่างที่เราบอกนะครับ เราใช้แค่น้ำนะฮะ ผมก็จะตวงนะครับ ให้ได้ทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะครับผม หาแล้วละใส่ลงไปในนมเลยครับ มาดูนมของเรานะครับ นมของเราตอนนี้เริ่มที่จะร้อนดีแล้วนะครับ เรายกออกจากความร้อนเลยครับผม ค่อยๆใส่ไข่ขาวนะครับ แต่ต้องใส่ลงไปอย่างช้าๆนะฮะ ถ้าเผื่อเราใส่เร็วเกินไปไข่ขาวจะสุกนะครับ เอาละครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งแล้วฮะ แต่ก่อนที่นึ่งนะครับ เพื่อให้เราได้เนื้อที่เนียนดีแล้วก็ไม่มีฟองนะครับ กรองครับผมลังถึงของพลร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมชาม ที่ สามารถ เข้าลังถึงได้นะครับ ใช้พลาสติกถนอมอาหารนะครับ ปิดลงไปที่ผิวหน้านะครับไม่ต้องตึงมากนะครับเราแค่ป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไป เอาละละลังถึงของผมกำลังร้อนเลยนะฮะใส่ตัวพุดดิ้งนมตุ๋น ลงไปเลยครับ ปิดฝานะครับในการที่จะทำให้พุดดิ้งนมตุ๋นสุกดีนะครับเราจะใช้ไฟแรง2นาทีหลังจากนั้นนะครับเราจะลดไฟลงมาแล้วก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนอีก8นาทีครับ พอครบ8นาทีนะครับเราก็ปิดไฟครับอย่าเพิ่งเอาออกจากลังถึงนะครับทิ้งไว้ในลังถึงก่อนครับให้ความร้อนระอุต่ออีกเล็กน้อยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าตัวลังถึงที่พลใช้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะดูหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนลังถึงที่รู้จักกันทั่วไปเพราะปกติแล้วเนี่ยตัวลังถึงใช่ไหมครับตัวด้านล่างที่ใส่น้ำเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนทรงกระบอกแต่ตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะเหมือนกระทะใช่แล้วครับเขาก็คือกระทะดีๆนี่เองนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าลังถึงตัวเนี้ยเป็นมัลติฟังก์ชันจริงๆถ้าเราไม่ใช้เป็นลังถึงเนี่ยยกตัวบนออกมาก็จะสามารถใช้เป็นกระทะได้เช่นเดียวกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ ของพลราดด้วยนมนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่ารสชาติสดชื่นมากครับและนี่ก็คือรสชาติแบบมาเก๊าชวนชิมเมนูแรกที่พลนำมาฝากในวันนี้นะครับพุดดิ้งนมตุ๋นครับ
โรงเรียนของเราทั้งอาคารนะคะท่วมพื้นค่ะหนังสือกระจัดกระจายถูกน้ำท่วมหมด หลังคารั่วนะคะเวลานักเรียนเรียนเนี่ยน้ำก็หยด เด็กๆก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาเรียนก็ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะมีกำลังใจเป็นคุณครูมืออาชีพต่อไปค่ะ ครูก็นึกถึงบริษัทใจดีบริษัทหนึ่งซึ่งเขามีความห่วงใยต่อการศึกษาของประเทศชาติตลอดมา
ด้วยความห่วงใยจากเรา บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรลจะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็ม ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล
สนับสนุนรายการโดย การท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย พาสต้าแอคเนซี่ ผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจ
คนมาเก๊านะครับเขาจะได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสเยอะนะครับดังนั้นอาหารโปรตุเกสเนี่ยมีอยู่เยอะมากในมาเก๊านะครับและเมนูที่ผมกำลังจะทำต่อไปก็คือสตูปลาสไตล์โปรตุเกสครับ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเดี๋ยวพลตั้งกระทะ นะฮะให้ร้อนดีซะก่อนนะครับอีกหม้อหนึ่งเนี่ยผมต้มน้ำไว้เพราะว่าสตูปลาตัวนี้เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟกับพาสต้าด้วยนะครับเอาละครับพอกระทะเริ่มร้อนนะฮะเราใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับ ส่วนประกอบนะครับพลเตรียมเอาไว้แล้วครับ ก็จะมีหอมใหญ่นะครับสับไว้แล้วครับมีอันนี้เป็นพริกหวานนะครับก็หั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมส่วนกระเทียมก็สับไว้หยาบๆนะครับอันนี้เป็นผักชีนะครับแล้วก็พาสเล่สไตล์อิตาเลียนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเด็ดเป็นใบๆเอาละครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับน้ำมันเริ่มที่จะร้อนดีแล้วนะครับลดไฟครับใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ตามด้วย พริกหวานสีเขียว แล้วก็กระเทียมสับหยาบครับ ปรุงรสนะครับผมใช้พริกป่นนะฮะครึ่งช้อนชาครับผัดให้หอมแล้วก็พริกของเรานุ่มดีครับในขณะเดียวกันนะครับเมนูนี้เราจะใช้น้ำสต๊อกปลาด้วยนะครับอันนี้ผมเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยใช้ใบกะวา1ใบนะครับใส่ลงไปในน้ำสต๊อกได้เลยครับรอไว้ฮะนอกจากนั้นนะครับมะเขือเทศนะฮะผมใช้เป็นแบบกระป๋องนะครับซึ่งจะเป็นมะเขือเทศทั้งลูก เราเปิดกระป๋องคอยไว้นะครับในขณะเดียวกันทั้งลูกเนี่ยนะฮะเราสามารถสับนิดๆโดยใช้กรรไกรเนี่ยครับหลังจากที่หอมของเรานุ่มนะครับสังเกตยังไงครับจะสังเกตว่าหอมจะมีสีที่ใสนะครับไม่ทึบครับเราก็จะใส่มะเขือเทศที่เรา หั่นไว้นะครับลงไปเลยครับทั้งกระป๋องครับ เคี่ยวประมาณสัก5 นาทีครับ เราก็ผัดจน เรียกว่าน้ำแห้งนะครับแล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยนะครับพริกไทย เกลือครับ หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ไวท์ไวน์นิดนึงครับ เพราะว่าไวท์ไวน์เนี่ยครับก็ ต้องบอกว่าไปได้ดีกับพวกเครื่องทะเลนะฮะแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเด็กๆทานได้นะครับเพราะว่า หลังจากที่เขาโดนความร้อนแอลกอฮอล์ก็ระเหยหมดแล้วนะฮะ เราผัดนิดนึงนะครับให้ไวท์ไวน์ระเหยออกไปสักประมาณครึ่งหนึ่งครับเครื่องซีฟู้ดของพลเตรียมไว้แล้วนะครับก็วันนี้มีกุ้งมีหอยตลับนะฮะแล้วก็มีปลากระพงครับใส่น้ำสต๊อกครับผม แล้วก็ใส่เจ้าพวกเครื่องทะเลของเราลงไปนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะปิดฝานะครับอย่างที่พลบอกนะครับว่าสตูปลาวันนี้เราจะทานคู่กับเส้นพาสต้านะครับซึ่งพาสต้าที่ผมใช้ เป็นตัวที่ชื่อว่าสปาเกตตินี่นะครับ number 2 หมายเลข 2 ก็คืออะไรครับ คือเส้นที่คล้ายกับสปาเกตตี้เนี่ยนะครับ แต่เวลามีคำว่า tini ลงไปเนี่ยเขาก็จะหมายความว่าเส้นตัวนี้มีขนาดที่เล็กลงไปนะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าเล็กกว่าสปาเกตตี้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะครับ ซึ่งเวลาที่ใช้ในการต้มแค่ 6 นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเส้นไม่ใหญ่นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเกลือลงไปด้วยเยอะๆครับ แล้วก็จับเวลาครับ 6 นาทีนะครับ เพื่อที่จะทำให้เส้นได้ระดับ al dente ครับ ในขณะเดียวกันซุปของเรานะครับ เริ่มที่จะเดือดแล้วนะครับ ปิดฝาเลยครับผม แล้วเราก็ ให้สตูเนี่ยนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที เสร็จพร้อมๆกับเส้นนี่แหละครับ ได้ที่แล้วครับ พาสต้าได้แล้วเช่นเดียวกันครับ ไม่ล้างน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เอาไปปรุงต่ออะไรแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือผิวมะนาวเล็กน้อยครับ แล้วก็คั้นมะนาวลงไปครับ เกลือ พริกไทยครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะฮะ น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับ เคล้าทุกอย่างนะฮะให้เข้ากันดี ผักชีกับพาสเล่ที่เมื่อกี้เราสับรวมกันไว้นะครับพาสต้าผลน่าทานไหมครับ แล้วก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเราเอาตัวเจ้า สตูของเราลงจานเลยครับ เสิร์ฟง่ายๆกับเส้นพาสต้านะครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูในรูปแบบของมาเก๊าชวนชิมนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่าสตูปลาสไตล์โปรตุเกสครับ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
โรงเรียนของเราทั้งอาคารนะคะท่วมพื้นค่ะ หนังสือกระจัดกระจายถูกน้ำท่วมหมด หลังคารั่วนะคะ เวลานักเรียนเรียนเนี่ยน้ำก็หยด เด็กๆก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาเรียนก็ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะมีกำลังใจเป็นคุณครูมืออาชีพต่อไปค่ะ ครูก็นึกถึงบริษัทใจดีบริษัทหนึ่ง ซึ่งเขามีความห่วงใยต่อการศึกษาของประเทศชาติตลอดมา
ด้วยความห่วงใยจากเรา บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราปลาทอง หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์ ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของรสชาติหมาเก๊านั่นก็คือดิ่มซำครับ ดิ่มซำเมนูนี้เนี่ยทานอิ่มท้องได้สบายๆเลยครับ ผมจะทำข้าวเหนียวไก่และเห็ดหอมห่อใบบัวครับ เห็ดหอมเนี่ยนะครับที่เราจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งครับ เห็ดหอมแห้งเนี่ย รสชาติต่างจากเห็ดหอมสดนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหอมเวลาที่เอามาทำน้ำซุปหรืออบกับข้าวอะไรเองก็ตาม แล้วจะต้องบอกว่าในเรื่องของคุณค่าอาหารเนี่ยนะครับเขาสารอาหารครบทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับ มีใยอาหาร มีแร่ธาตุมากมายนะครับ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยดีต่อสุขภาพ บอกเลยครับว่าทุกด้านนะครับ เราใช้ประมาณ 6 ดอกนะครับ ซึ่งจะต้องเอามาแช่น้ำก่อนเนื่องจากว่าเขามาในรูปแบบของแห้งนะครับ น้ำธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ต้องน้ำร้อนก็ได้นะฮะเราไม่ได้เร่งมากเพราะว่าแช่ไม่นานครับประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยก็นุ่มดีแล้วนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเราจะต้องเอาใบบัวที่เราจะใช้เนี่ยครับมาลวกในน้ำร้อนประมาณสัก 1 นาทีนะครับเพื่อให้ใบบัวเนี่ยมีความนุ่มขึ้นเวลาที่ไปห่อข้าวแล้วไม่แตกครับ ใบบัวก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่ฮะ ถ้าเราทำเป็นขนาดพอดีคนรับประทานนะครับ ผ่าครึ่งก็ได้นะฮะตัดเลยละกัน เอาไป ลวกในน้ำร้อนครับ ใบที่เราลวกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องมาล้างน้ำเย็นครับ แล้วก็เอามาพักนะฮะ น้ำกำลังเดือดดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนะฮะก็ควรจะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ดีนะครับ แล้วเราก็แช่น้ำไว้ประมาณอย่างต่ำก็ 3-6 ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งครับ เราจะนึ่งทั้งหมด 2 จังหวะนะครับ จังหวะแรกเราจะนึ่งเป็นเวลา 5 นาทีครับ เพื่อให้ทำงานได้ง่ายนะครับ ผมจะใช้ผ้าขาวบางนะครับห่อข้าวไว้ ก็ ใส่ข้าวที่เราแช่ไว้ดีแล้วลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ลงในตัวลังถึงครับ ใส่ลงไปทั้งห่ออย่างนี้เลยนะฮะ ปิดฝาครับ นำข้าวเหนียวนะครับไปนึ่งนะครับ โดยที่จังหวะแรกที่เรานึ่งเนี่ยนะครับ เรานึ่งเพียง 5 นาทีเท่านั้นครับในระหว่างนี้นะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะใส่